โปรแกรมนี้พี่วรรณ plan กับลูกไว้นานมากแล้วทุกคนว่าจะไปหาซื้อเสื้อผ้าให้กับพ่อเขา วันนี้ก็ได้โอกาสไปที่เซ็นทรัลเวิลด์กับประตูน้ำ ไปลงรถที่เซ็นทรัลเวิลด์ก่อนนะทุกคน แล้วพี่วรรณก็เดินเข้าแพลทินัมไปซื้อของที่แพลทินัมลองดูสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นพี่วรรณก็จะข้ามไปที่กรุงทองพลาซ่า เพราะว่ากรุงทองพลาซ่าลูกสาวพี่วรรณเนี่ยเขาจะไปดูชุดของคนอวบอ้วนอะไรเงี้ย ถ้าใครได้ดูโฆษณาทีวีเนาะจะรู้ว่าห้างกรุงทองพลาซ่าจะเป็นเสื้อของคน big size ว่างั้นเถอะนะคะทุกคน ถ้าใครไม่ big size ไม่ต้องไปเดินเลย <laughs> โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ มันก็มีทั้ง คนผอมคนอ้วนแหละเนาะสำหรับครั้งที่กรุงทองพลาซ่าโปรโมทให้เขาสักนิดนึงโปรโมทให้เขาสักนิดนึงไหนๆเขาโฆษณาทีวีให้แล้ว พี่วรรณชอบไปซื้อกรุงทองพลาซ่ากันมากนะทุกคนเนาะทั้งลูกสาวกับพี่วรรณก็จะเดินไปเพราะเขาบอกว่าตรงนั้นจะมีเสื้อผ้าเขาอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเดินไปตรงนั้นบ่อย พอหลังจากนั้นใช่ไหมทุกคนพี่วรรณก็เดินย้อนกลับมาที่แพลตินัมต่อ มาดูซื้อเสื้อผ้าให้พ่อเขาเสร็จใช่ไหมแล้วก็จะไปในส่วนของเซ็นทรัลเวิลด์แล้วช่วงจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ทุกคนมันมีอยู่ตึกหนึ่งที่ติดกับตรงเนี้ยพี่วรรณยังไม่เคยมาเดินเลยนะ ก็เลยบอกลูกว่าอ่ะเดินขึ้นมาสักนิดหนึ่งปรากฏว่ามีเครื่องสำอาง ทุกคนมีเครื่องสำอาง มียาหอมยาดมอะไรเงี้ยพี่วรรณก็เลยเดินทะลุผ่านก็มาเจอนี่อเมซอนพลาซ่า <laughs> ไม่ใช่ คาเฟ่อเมซอนทุกคน แล้วหลังจากนั้นก็เดินข้ามสะพาน ตรงนี้สะดวกสบายมันเดินข้ามขึ้นข้างบนได้เลยทุกคนเนาะไม่ต้องเสี่ยงเรื่องโดนรถชนว่างั้นเถอะมันสะดวกสบายตั้งแต่เซ็นทรัลเวิลด์เขาทำถนนเชื่อมต่อกันตรงนี้อะไรเงี้ยนะคะ พี่วรรณเดินมาก็เก็บภาพเก็บบรรยากาศระหว่างเดิน ตรงนี้จะมีต่างชาติเดินเยอะมาก แล้วเมื่อก่อนตรงนี้ทุกคนมันจะเป็น ที่รกร้างทุกคนเนี่ยเป็นบ้านเป็นสลัมอะไรเงี้ยเราก็ปรับเปลี่ยนเป็น สวนสุขภาพสวยเหมือนกัน พี่วรรณก็เลยถือโอกาสเก็บภาพมาให้ดูด้วย แล้วก็ภาพถนนด้านล่างนะคะรถเขาเดี๋ยวนี้เขาแบ่งแล้วนะทุกคนอย่างเด่นชัดเลยนะว่าเป็นรถกั้นมาเฉพาะคน เรียกอะไรรถจะประจำทางเท่านั้นอะไรเงี้ยแล้วนี่พอพี่วรรณมาถึงลานนี้ทุกคนก็คุยกันกับลูกลูกบอกว่าอย่าเพิ่งซื้อของกินนะแม่เนาะเดี๋ยวไปถ่ายรูปหรือไปดูตรงเครื่องเล่นกันก่อนอะไรเงี้ย เพราะว่าพี่วรรณเห็นเครื่องเล่นเขามาตั้งด้วยอะไรเงี้ยนะทุกคนแต่ว่าโซนขนมตรงนี้พี่วรรณเห็นเป็นประจำนะเขาขายให้ต่างชาติหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะพี่วรรณเห็นเป็นประจำก็เลย ผ่านไปก่อนอะไรเงี้ยแต่ก็ plan กันกับลูกเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะหาอะไรกินตรงนี้อะไรเงี้ยพอพี่วรรณเห็นหมวกตรงเนี้ยแต่ไกลน่ารักมากทุกคนพี่วรรณคิดว่ามันเป็นตุ๊กตาหรืออะไรอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยสวยงามมากๆก็เลยเดินเข้ามาขอไอ้ลูกเก็บภาพ